สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวแล้วก็ผู้ชื่นชอบในการทำเกษตรนะครับ วันนี้มีหลายคนสงสัยนะครับว่า เห็นน้ำในร่องสวนเราเห็นไหมครับเนี่ย เต็มเลยนะครับเนี่ย ร่องสวนมีน้ำเนาะ เพื่อนๆสงสัยว่าขนาดมีน้ำขนาดนี้ต้องลดไหมเราต้องลดน้ำผิวดินหรือไม่นะครับ บางคนก็บอกว่า น้ำขนาดเนี้ย น้ำมีขนาดนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆน้ำมีขนาดนี้ไม่ต้องลดก็ได้ เพราะว่ารากมันดูดอยู่แล้ว รากมันดูด เราต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับเพื่อนเพื่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูดินเนาะเดี๋ยวดูที่ดิน เนี่ยครับเนี่ยดินเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย คือน้ำมันก็ดูดได้นะครับมันก็ดูดจากข้างล่างเนี่ยซึมมันก็ดูดขึ้นมานะครับ มันก็ดูดขึ้นมาแต่ว่ารากที่เขาหาอาหารนี่ครับเพื่อนๆรากมันเนี่ย รากฝอยเนี่ยครับเขาเรียกรากฝอยเนาะที่มันหาอาหารเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนครับเนี่ยครับเพื่อนเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าสังเกตขูดดูเนี่ยจะเห็นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรากเล็กๆเนี่ยครับเนี่ย นะ เขาก็จะดูดสารอาหารอยู่ด้านบนนะครับ ทีนี้ถ้า มันไม่มีน้ำตัวทำละลายปุ๋ยเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเราก็ใส่ด้านบนใช่ไหมครับเราก็ใส่ปุ๋ยด้านบนข้างบนเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำทำละลายปุ๋ยลงไปเช่นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยเคมีต่างๆที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ยังไง มันก็ไม่ไหลลงไปในดินนะครับเพื่อนๆมันก็จะอยู่ข้างบนเนาะ น้ำเป็นตัวทำละลายนะครับน้ำเป็นตัวทำละลายเนี่ย จึงทำให้มันดูดซับสารอาหารลงไปใต้พื้นดินแล้วก็ พืชก็ได้นำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับแตกต่างจากถ้าเรา เดี๋ยวผมสลับแป๊บหนึ่งเนาะสลับเนี่ย ครับ เนี่ยอย่างคลองเนี่ย คือถ้าเราปล่อยเลยอย่างเงี้ยปล่อยโดยที่ไม่ลดเลยเนี่ย ไม่ลดน้ำไม่ลด อะไรผิวดินเลยเนี่ยต้นไม้มันก็ยังอยู่ได้นะครับเพื่อนๆ ต้นไม้ก็ยังอยู่ได้แต่ว่า ไม่งามแน่นอนยังไงก็ไม่งามนะครับ ตัวเขาอยู่ได้นะครับ ตัวเขาก็จะอยู่ได้ปกติแต่ว่า มันจะไม่งามมันจะไม่ค่อยออกลูกนะครับมันจะไม่ค่อยมีลูกเพราะว่าสารอาหารไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะพอมีบ้างนะครับเนี่ยพอมีบ้าง ทีนี้ เกษตรกรอย่างเราเนี่ยควรจะหมั่นดูนะครับดู ผิวดินอย่างนี้เนาะเนี่ย เพื่อนเนี่ยดูนะ ต้องให้มันชุ่มนะครับชุ่มเนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่ารดทุกวันนะครับก็ประมาณสัก3 วันครั้งหนึ่งแล้วแต่สภาพอากาศ3 วันครั้งหนึ่งช่วงนี้ก็มะพร้าวก็เข้าสู่ฤดูกาลที่ เริ่มจะ ติดลูกน้อยลงเพราะว่า สภาพอากาศมันเริ่มมีความร้อนเพิ่มขึ้นเนาะความชื้นมันต่ำมันเป็นหน้าที่ไม่เหมาะกับการ ออกผลผลิตต้นเขาก็จะไม่ค่อยออกลูกนะครับ ก็จะมีหล่นมีร่วงบ้างนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยงามเนาะ ก็เพื่อนๆถ้าไปทำสวนมะพร้าวแบบจริงจังนะครับ ก็ผมแนะนำ รดน้ำผิวดินนะครับ อาทิตย์ละประมาณ2ครั้งนะครับรดให้ชุ่มเลยนะครับรดน้ำผิวดินแล้วก็ เลี้ยงน้ำในท้องร่องเนี่ยครับเลี้ยงน้ำในท้องร่องเนี่ย เลี้ยงน้ำในท้องร่องให้ปิ่มๆนะครับ ให้ปิ่มๆอย่าให้ขาดนะครับ ถ้าขาดเมื่อไหร่เนี่ยต้นก็ชะงักนะครับชะงักไปพักหนึ่งแล้วมาเติมเต็มเนี่ยก็ ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันไม่ดีนะครับ ต้นไม้เขาจะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย น้ำมันต้องอยู่เต็มร่องตลอดนะครับ เต็มร่องเพื่อเขาจะได้เจริญเติบโตได้อย่าง ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ เพื่อนๆ ก็ฝากไว้นะครับ ว่าวันนี้มีคน สงสัยถามมาหลายคนแล้วว่าโอ้โหน้ำเยอะขนาดนี้ต้องรดน้ำด้วยเหรอมันไม่จำเป็นไม่ใช่นะครับ ต้องรดนะครับ ต้องรดต่อให้ น้ำเยอะขนาดไหนก็ต้องรดนะยกเว้นฝนตกนะครับหน้าฝนไม่ต้องไปรดมันนะครับเปลืองเวลาเนาะก็วันนี้เอาสาระดีๆมาฝากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ผมทำคลิปลงทุกวันนะครับ เรื่องมะพร้าวเนี่ยนะครับไม่ได้หวงความรู้ ก็พอมีความรู้บ้างนิดหน่อย ก็แชร์กันนะครับ แชร์กัน ครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ